อาจารย์น่ะเก่งไม่กลัวกลัวเฮงเกจิคณาจารย์สมัยก่อนเนี่ยเอาไปกวางเหลียวหลังเนี่ยมาลองทำเรื่องเสน่ห์ดูปรากฏว่าทางด้านเมตตามหานิยมเนี่ยเสน่ห์แรงมากต่างก็ประสบความสำเร็จกันทั่วหน้าเป็นแสนเป็นหมื่นคนทีเดียว พุทธคุณของกวางเหลียวหลังเนี่ยเด่นไปทางด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์โดยตรงสุดยอดเลยและเยี่ยมมากเลยก็คือหนุนทางด้านครอบครัวเรื่องความรักครอบครัวเขาเรียกว่าสมหวังอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็จะไม่มีการจากกันไปหรือทะเลาะเบาะแว้งกันเดือดร้อนจะแก้ปรับร้ายกลับกลายเป็นดีปรับครอบครัวหรือความรักให้ดีขึ้นพูดได้เลยกวางเหลียวหลังเนี่ยสุดยอดแห่งเสน่ห์โดยตรงเลยในตามตำราระบุเอาไว้เลยใครบุคคลใดที่มีกวางเหลียวหลังคชสิทธิ์กวางเหลียวหลังหรือเขากวางคุดติดตัวเนี่ยสุดยอดแห่งเมตตามหาเสน่ห์เหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงและผู้ชายใช้ได้ทั้งสองเพศและสองวัยดีมากแล้วอาจารย์ก็เคยสักให้กับลูกศิษย์ลูกหาต่างคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใช้ดีมากกวางเหลียวหลังเนี่ยสร้างประสบการณ์มากให้กับลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เหล่าลูกศิษย์ลูกหาสักแล้วเขาก็ไปเดินทางไปแสวงหางานทำทั่วยุโรปหรืออเมริกาต่างก็ประสบความสำเร็จกันทั่วหน้าเป็นแสนเป็นหมื่นคนทีเดียว ในตัวตะกรุดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแผ่นทองแดงหรือแผ่นทองเหลืองแผ่นทองแดงแผ่นทองเหลืองเนี่ยอาจารย์ก็จะมาหุงก่อนหุงในที่นี้ก็คือจะมาพลีหรือปลุกเสกก่อนปลุกเสกเรียบร้อยปุ๊บก็จะมาเลเซอร์หรือจานมวลสารที่อยู่ในนี้จะเป็นแผ่นทองเหลืองแผ่นทองแดงก็ดีเนี่ยจะสำเร็จการวิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกมาแล้วทั้งสิ้นก็ส่วนมวลสารแผ่นทองแดงของอาจารย์เนี่ยเลยสิบปีทุกชิ้นเลยเกจิคณาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยทุกทุกปีจะเดินทางมาพิธีพุทธาภิเษกย้อนหลังไปสิบกว่าปีก็มีหลวงพ่อคงวัดเขากิ้งจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็หลวงอาจารย์จิวัดหนองว้าแล้วก็หลวงปู่ยวงวัดโพสีราชบุรีหลวงพ่อเก๋วัดแม่น้ำหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนจังหวัดนนทบุรีหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินและอีกหลายๆภาคทั่วฟ้าเมืองไทยตะกรุดกวางเหลียวหลังของอาจารย์เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งและรุ่นแรกเลยแล้วก็ไม่เคยสร้างมาก่อนที่เป็นวัตถุมงคลมีแต่สักอย่างเดียวแล้วอาจารย์พลิกตำรามาลงในตะกรุดกวางเหลียวหลังตะกรุดของอาจารย์เนี่ยใส่ร่วมกับเครื่องรางหรือพระเครื่องอย่างอื่นได้หมดแล้วก็ใส่หลายๆเส้นก็ได้ยิ่งเยอะยิ่งดีเพราะว่าเป็นของคุณพระเหมือนกันใส่ถึงด้านเมตตามหาเสน่ห์โดยตรงสุดยอดเลยใส่คู่กันนะตะกรุดเสือเหลียวหลังก็พลิกชีวิตครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกันคือหนุนเขาเรียกว่า two in one เลยยิ่งดีขึ้นไปอีกถ้าตะกรุดกับการสักเนี่ยตะกรุดจะเหนือกว่าเพราะว่าตะกรุดเนี่ยใช้เสกปลุกเสกและแผ่นก็ปลุกเสกเอาไว้นานถ้าการสักก็คือจะจะเป่าแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองก็คือปลุกเสกครั้งเดียวส่วนตะกรุดเนี่ยจะเหนือกว่าจะดีกว่าเพราะว่าเป็นตะกรุดเป็นแผ่นทองแดงของเก่าที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกราคาค่าสักกวางเหลียวหลังนี่ก็ราคาเท่ากับเสือเหลียวหลังเลยแพงมากแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบเรื่องการสักหรือมาไม่ได้ก็ให้บูชาตะกรุดกวางเหลียวหลังได้เลยติดต่อลูกศิษย์อาจารย์ได้เลยของแท้แน่นอน แอดไลน์ แอท เอ เจ เอ็น โอ โอ หนึ่ง โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด หก สี่ แปด